กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ช่อง P1250 อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราเกม Happy คนเลี้ยงหมู Mobile กันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาผสมหมูให้รับชมกันนะครับผมก็ นี่ก็ผ่านมาประมาณหลายวันพอสมควรนะครับ ก็ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ 41 นั่นเองนะครับ ก็ผมต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมเพิ่งเติมครั้งแรกเลยนะ คือโปรที่มันขึ้นมาล่าสุดก็คือ 111 บาทนั่นเอง ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันคุ้มมาก ผมก็เลยเติม ซึ่ง ผมเล่นฟรีมาโดยตลอดนะ จนเลเวล 41 เนี่ยผมเล่นฟรีมาโดยตลอดนะครับ ก็หลายคนก็มีคำถามเข้ามามากมายนะครับผมว่าเฮ้ยเก็บเลเวลทำไมทำให้มันไวมากขึ้นนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเอาจริงพื้นฐานวิธีการเล่นของเกมมันก็ง่ายดายครับ ก็คือเราผสมหมูเสร็จ คลอดหมูออกมา เราก็ให้อาหารแล้วก็อาบน้ำนะครับ แล้วเราก็ขายทิ้งนั่นเองนะครับสำหรับหมูที่แบบเราไม่พอใจอย่างเช่นหมูแบบพวก1ดาว2ดาวที่มันผสมอยู่ๆมันได้มาอะไรเงี้ยก็ต้องให้อาหารแล้วก็อาบน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่ง EXP มันให้ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ก็เลย ไม่อยากให้ปล่อยละเลยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเก็บเลเวลของคอกตัวเองนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ผมได้เติมมานะโปรเนี่ย111 บาท ผมรู้สึกว่ามันคุ้มมาก ผมก็เลยเอามาทำคลิปนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ก็ ถือว่าเราจะได้มันกันละแต่ว่าโอกาสเนี่ยผมว่ามันออกน้อยแน่ๆนะครับ นี่น้ำยาตัวนี้ผมซื้อมาแล้ว ผมใช้ diamond ซื้อมานั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ผมก็ช่วยกันกดได้นะ ช่วยกันกดได้ ผมไม่ได้มีหมูกระทิงไงเผื่อใครอยากจะช่วยกดก็กดได้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวเรามาผสมกันแล้วกันหาหมูทองคำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง โอกาสมันยากอยู่แล้วล่ะนะครับ โอกาสมันยากอยู่แล้ว มา เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยดีกว่าครับผม ทีละชุดทีละชุดไปเลย ผสมผิดทำไมว่ามันมีไอ้น้ำยายีนสีไอ้นี่มาด้วย นะฮะ เหมือนมันจะแจกมาด้วยมั้งอ่ะอันนี้เรากดไปแล้วนะ ปึ้ง จะได้หมูตัวใหม่บ้างไหม ผมยังไม่ได้หมูตัวใหม่เลยนะ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมยังไม่เคยได้หมูตัวใหม่เลยนะ ที่เป็นระดับ5ดาวนั่นเองนะครับ ยังไม่เคยได้กับเขาเลยว่ะ คือรู้สึกว่าเหมือนจะมีราคาด้วยนะ เดี๋ยวผมขอดูในตลาด market ก่อนละกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีหมูตัวใหม่อ่ะ ที่เข้ามา5ดาวนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน เป็นหมูระดับตำนานนั่นเอง ที่จริงมันเข้ามาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ แต่ว่าคนเพิ่งผสมมันได้นั่นเองนะครับ เห็นได้ข่าวว่า rate มันค่อนข้างโหดนะ แต่ราคาเนี่ยแม่งแพงกว่าหมูทองอ่ะ คิดดูดิ <laughs> แพงกว่าหมูทองอ่ะดูดิไม่มีในตลาดเลยครับ ไม่มีเลยผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะไม่ทำไมถึงไม่มีอันนี้ไม่รู้อ๋อมีตาผมไม่ดีเองโหแล้วดูตั้งใครมันตั้งวะเนี่ย ใครมันตั้งราคาอย่างโหดครับแต่ไม่รู้ว่ามันดีขนาดไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับหมู5ดาวที่เป็นแบบ ตัวทำ damage อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหมูทองมันเป็น ตัวเหมือนเป็น support เพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าได้มาคิดว่าน่าจะมีราคาพอสมควรนั่นเองนะครับคิดว่านะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้อาบน้ำเนาะอย่าลืมนะครับ ต้องพยายามแบบกดให้มันแบบว่าเอ้ยขึ้นแจ้งเตือนอีกรอบถ้าเราลืมนะครับเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆวนๆ EP มันได้เยอะมากนะถึงแม้ว่าจะเป็นหมูแบบกึ่มๆอ่ะ หมู1ดง1ดาวอ่ะเพื่อนๆนี่คลิปนี้ไม่รู้ว่าทำออกมาทำไมก็ไม่รู้นะเพื่อนๆเพราะว่า รู้กันอยู่อ่ะเผลอๆเนี่ยใช้ยายีนสีฟ้าเนี่ยแม่งยังดูดีกว่าอีกนะฮะ กดไปแล้ว มาขอหมูใหม่ได้ไหม อันนี้ได้หมูอะไรเนี่ย บางทีหมูเต็มกระเป๋าไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> โอเคเฮ้ยมียาเร่งโตไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้นะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูอันนี้ซื้อแพ็คนี้มามันมียามียาเร่งโตมา30นะครับผมน่าจะเอาไว้ใช้นี่ผมว่าน่าจะไม่สนใจตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ที่จริงมันเอาไปขายในตลาด market ได้นะเพื่อนๆผมขายแบบตัดราคาดูดิ <laughs> โดนด่าไหมเนี่ยคลิปนี้ออกมาโดนด่าไหม ขายถูกเกิน ไปตัดราคาชาวบ้านเขานะ แต่ที่จริงอ่ะมันไม่มีตลาดกลางที่เรารู้กันแน่ๆว่าเฮ้ยหมูแม่งควรอยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ผมเห็นเขาขาย20กันผมก็เลยขายตามเขา แต่ผมไม่รู้ไงว่าผมควรขายเท่าไหร่เพราะ ผมก่อนหน้านี้ผมตั้งมาอยู่ประมาณ เท่าไหร่นะ ตั้งมาอยู่ประมาณ30ทับทิมอ่ะมันไม่ออกเลยนะครับ เนาะอาบน้ำด้วยเราก็เหมือนปั๊มเลเวลไปด้วยในตัวด้วยนะเผลอๆได้มากกว่านี้เนี่ย <laughs> แต่ไม่เอาเราจะทำคอนเทนต์แค่25ชุดแล้วกันนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอให้หมูตัวใหม่ออกมาก็ดีนะครับเพื่อนๆผมอยากเห็นหมูตัวใหม่ที่เป็น5ดาวนะครับซึ่งเท่าที่ผมไปเห็นในกลุ่มเนี่ยมีคนโพสต์อยู่ว่าเขาไปถามแอดมินมา เรื่องหมูเนี่ยก็คือยิ่งเราใช้หมู5ดาวเนี่ยในการผสมอ่ะ เราจะมีโอกาสได้หมู5ดาวเหมือนกัน นะครับมีโอกาสได้หมู5ดาวซึ่ง ถ้าเราใช้ยีนไอยีนถูกๆเนี่ยอย่างยีนตัวเนี้ย ไอยีนที่ผมใช้ผสมอยู่เนี่ยก็คือถ้าเราใช้เนี่ยมันก็สามารถที่จะพบหมู5ดาวเหมือนกันได้เนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกเลยน่าจะ rate โหดพอสมควรครับ rate โหดพอสมควร สำหรับ5ดาวนะครับที่จะออกมามันออกยากมากต่อให้คุณใช้ยีนตัวนี้มันก็ยากเหมือนกันครับ นะครับแต่แค่อันเนี้ยมันมีความพิเศษกว่าที่ผมรู้สึกนะเพราะว่า มันมีโอกาสได้รับหมู สีทองนะครับ อย่างเช่นหมูทองตัวนี้ แล้วก็มีหมูทองคำนั่นเอง ที่มีโอกาสได้รับนั่นเองนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะ ส่วนตัวนะ อันนี้คือส่วนตัวนะครับ แต่ว่าก็รู้ๆอยู่ว่าเรทมันโหด <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ายีนอัลฟารู้สึกว่ามันน่าจะโอเคกว่าไอ้ตรงที่ว่า มันรู้สึกว่ามัน4ดาวค่อนข้างบ่อยกว่านั่นเองนะครับ เนี่ยมัน3ดาวบ่อยเห็นปะ3ดาว2ดาวบ่อยนะครับสำหรับยีนตัวนี้นะ ผมไม่รู้ว่าช่วงต้นๆเขาผสมกันยังไงนะถึงได้หมูทองซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนว่าหมูทองตัวเนี้ยเป็นหมูทองที่ผมซื้อมานะเพื่อนๆไม่ใช่หมูทองที่ผมแบบผสมได้มาเองนะผมลองมาทั้งหมด 3-4 ID อ่ะมันไม่ได้หมูทองเลยเว้ยเพื่อนๆอ้าวกูจะลืม นั่นแหละผมไม่ได้เลยแม่งผสมยังไงก็ไม่ได้ผมพยายามที่จะแบบเอา4ดาวไปใส่ในคอกแล้วนะแบบเฮ้ย เนี่ยไอดีหลักเราได้ใช่ไหมหมู4ดาวตัวเมียเราก็หนุนโยนให้ ไอดีไก่นะครับเพื่อผสม นะครับตอนนี้ตัวนี้ได้หมูไอ้นี่ว่ะหมู4ดาวนะครับ5ดาวไม่ออกยากมากนะครับ แต่เข้าใจแหละผมมองว่าเขาน่าจะควรกักไว้บ้างนะสำหรับหมูนะครับ แต่ก็ถือว่าดีครับถือว่าดีผมว่าทีมงานตัดสินใจได้ถูกนะที่เอาหมู5ดาวที่เหลือเนี่ย เป็นหมูที่ออกยากๆหน่อยที่จริงอะหมูทองเนี่ยหมูทองเนี่ยควรออกยากที่สุดนะ ไม่ใช่หมู5ดาวทั่วไปนะผมว่าเขาวางแผนมาผิดนิดนึงตรงนี้ นะครับ โหได้แต่หมูแบบอะไรก็ไม่รู้อะดูดิ ส่วนเรื่องระบบลงดันเนี่ยผมรู้สึกว่า ทีแรกกะว่าจะทำคลิปนะแต่ว่าคิดไปคิดมารู้สึกว่าผมยังไม่มีความรู้มากพอผมก็เลยยังไม่อยากจะทำมากมายนะครับ สำหรับตอนนี้นะ ขนาดแบบเปิดมาพักนึงแล้วผมยังเล่นมั่วๆซั่วๆอยู่เลยนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ไปแค่ถึงแค่3ดันเอง ดันที่4ยังไปไม่ถึงเลย ไม่รู้สึกว่าไม่พอนะไม่ไหวนะครับไม่ไหว ปึ๊บไปเร็วๆๆโอเคเวล42เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบผสมพันธุ์ให้อาหารกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆมันก็จะ level up นะเพื่อนๆ เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้เพื่อนๆเรื่องเก็บเลเวลนะครับสำหรับคนที่แบบไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเลเวลเลยนั่นเองนะครับ มันไม่ได้แบบไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ความรู้นี้ แต่อย่าพยายามขายทิ้งนะครับอย่ารีบขายทิ้งเกินนะครับแบบพยายามที่จะนี่ก่อน ปึ๊บ เราไม่คิดจะได้หมูวิเศษอะไรเลยมั่งเลยเหรอ ไม่ได้เลยไป เราก็ทำวนลูปอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมเอาหมูเด็ก1ดาวมาทำอะไรเนี่ย คงสงสัยกันใช่ไหมก็คือผมให้มันโตแล้วผมก็จะเอามันยัดลงแปรรูปเพื่อเอาหิน นะครับมันจะมีหินน้ำตาลเนี่ยตัวนี้เพื่อนๆที่ต้องใช้ในการอัพนั่นเองสำหรับหมูทั่วไปนั่นเองผมจะอัพหมูตัวธรรมดาไงหรือว่าหมูแบบอย่างเงี้ยอ่ะ หมู4ดาวอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ต้องใช้ในการอัพขั้นที่2นะครับ มันก็เลยจำเป็น นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ใช้น้ำยายีน เหลืออีก15ตัวนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะมีหมูใหม่ออกมาบ้างไหมเนี่ย โอ้ดูดิเห็นปะ น้ำยามันค่อนข้างกึ่มว่ะ ของถูกก็กึ่มหน่อยนะอะไรเงี้ย <laughs> ปึ๊บมา เราให้เสร็จปุ๊บเราก็กดลบทิ้ง ขายทิ้งไปผสมครับ ทำแบบนี้วนลูปนะครับ เกือบกดผิดนะ ปึ๊บไป ขอหน่อยได้ไหมหมูใหม่ก็ได้ขอร้องอ่ะ โอ้โหได้แต่หมูซ้ำๆเดิมๆนะครับ นี่คือถ้าครั้งนี้คือเราทำคลิปออกไปเนี่ย25 ครั้งเนี่ยไม่ออกเลยเนี่ยโอ้โหทางเกมต้องปรับเรทให้มันออกง่ายกว่านี้นิดนึงนะผมว่ามันดูโหดร้ายเกินไปนะครับคิดภาพดูนะ25 ขวดอะ แต่ละอย่างอะ ใช้น้ำยาคลอด25ใช้ ยา เพิ่มโอกาสในการได้รับหมูอะ ที่เป็นระดับสูงขึ้นอะ อีก25แล้วมันไม่ออกเลยดีๆสักชิ้นอะแบบ5ดาวไม่ออกเลยเนี่ยทางเกมต้องแบบปรับนิดนึงแล้วผมว่านะมันดูโหดไปนะครับ ผมไม่เคยได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยได้ <laughs> ไม่เคยมี feel ได้แบบหมูทองเอ้ยหมูทองผมออกครั้งหนึ่งลืมไปขออภัยผมเคยได้หมูทองมาครั้งหนึ่ง ซึ่งหมูทองเนี่ยมันเป็นตัวผู้ผมมาโยนขายไปแล้วคือไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมผมมีพื้นหลังแบบนี้ไหนบอกว่า คือต้นคลิปคงมีคนพูดอะโอ้โห ไม่ได้เติมจริงหรือ เพราะว่าเห็นผม มีพื้นหลังแบบนี้ไม่ใช่นะครับผมเอาหมูทองตัวผู้อะเอาไปขายใน market นั่นเองนะครับ เพื่อแบบเอามา ทำตรงเนี้ยซึ่งมันโดนหักภาษีด้วยใช่ไหมก็คือผมตอนช่วงแรกอ่ะพวกหมู4ดาวยังมีราคาอยู่ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ200ทับทิมนั่นเอง ผมก็ยังพอที่จะทบไปได้อยู่ครับก็คือทบให้มันครบ 5,000 แล้วก็ไปแลกนั่นเอง อันนี้ต้องบอกว่าเล่นฟรีจริงๆนะจนแบบมีโปรตัวนี้มาผมก็ได้ลองเติมนะครับ พาร์ทเพิร์ดผมยังไม่ได้เติมเลยถ้าบอกว่าผมเป็นสายฟรีไอสายเติมอ่ะดูดิพาร์ทผมยังไม่ได้ปลดล็อกข้างล่างเลยครับ อันนี้เล่นแบบสายฟรีจริงๆแต่ถ้าไม่มีโปรเข้ามาเนี่ยผมก็คงไม่เติมนะดูทรงแล้ว <laughs> จะพูดกันตามตรงอ่ะไม่มีโปรนี้มาผมก็คงไม่เติมแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เติม2แพ็คเลยนะผมเติมแค่ ผมเติมแค่แพ็คเดียวก็คือแพ็ค111 บาทนั่นเองแพ็คเดียวผมเติมแค่แพ็คเดียวนั่นเองนะครับเพราะว่า เนื่องจากแบบ ไม่อยากจะเติมมากคือไม่ใช่ว่าไม่อยากสนับสนุนเกมนะก็อยากสนับสนุนแต่ rate มันห่วยแตกอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยาก ไอ้นี่ทำอะไรเท่าไหร่นะครับเนี่ยดูดิ ทำอะไรไม่ไล่เลยอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้เลยมันได้แต่หมูกึ่มๆมา ผมพยายามที่อยากได้หมูแบบ5ดาวให้มีกำลังใจในการผสมหน่อยเนี่ยผมทำทุกวันนะ บางทีไม่มีขวดผมก็ทำผสมคาไว้บางทีก็มีคนมาขโมยบ้าง <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยดูดิแม่งได้แต่หมูอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่โอ้ ท้ออ่ะ ท้อแท้อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าท้อแท้อ่ะ อ้าย ในอาหารหนูจะเวลอัพอีกแล้วเนี่ยเพื่อนๆ ดูดิเห็นปะ นี่ขนาดเลเวลผมสูงแล้วนะแม่ง EP แม่ง ได้อย่างเยอะอะดูดิ จนผมจะอัพแล้วเนี่ยผมว่าอัพนะเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะอัพเป็น2เลเวลเลยวันนี้ แต่ตอนนี้คือเหงา นะฮะ บาย มันออกแต่2ดาว3ดาวมันเป็นอะไรเนี่ย บางครั้งมา1ดาวนี่จบเลยนะจบเฮเลยอะ โอ้โหนึกว่าหมูทอง นี่คือเราจะได้เห็นหมูทองกันบ้างไหมคนดู ฮะ <laughs> เราจะได้เห็นหมูทองกันบ้างไหม หมายถึงไม่ใช่ทองคำอะทองธรรมดา <laughs> ทองธรรมดาเราจะได้มีโอกาสได้เห็นกันไหมอะคนดูในคลิปเนี้ย เหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะทีมงาน6ครั้งเองอะ จะรอดไหมเนี่ย6ครั้งนะฮะ มันไม่ออกอะไรเลยวะเฮ้ย ดูซิโอ้โหหมูแดงอย่างเงี้ยหมูแดง ท้อเลยว่ะ จะอัพแล้วจะอัพแล้ว โอ้ท้อเลยว่ะ ทำยังไงทำยังไงจะได้หมูทองดีๆกับเขาอยากได้ทั้ง2ตัวตัวเมีย จริงๆนะผมอยากได้ทั้ง2ตัวแต่ไม่อยากซื้อแล้วอ่ะโหจะให้เรามานั่งซื้อตลอดมันก็ไม่ดีมั้งเกม เผลอๆยีนอัลฟาดูดีกว่านะเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปยีนอัลฟาแล้วกันนะครับ เฮ้ย ว่าอาบน้ำยังวะอ๋ออาบแล้วโอเค ลืมนิดหน่อยนะครับ ไปกันต่อ ผสมครับ พึ่ง เฮ้ยมึงจะมีหมูออกดีๆให้กูบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย แล้วเรากดให้อาหารเราให้อาหารเลยด้วยนะบางทีก็รีบไง ที่จริงควรดูหมูอ่ะนะเพราะว่าเผื่อเป็นหมูอะไรหมูทงหมูทองอะไรเงี้ยผมไม่ได้เอาตัวเด็กมาจับ โป๊ะโป๊ะนะเวลอัพเลย แต่เราขออนุญาตยังไม่รับอะไรทั้งนั้นครับ มันไม่มีหมูใหม่มาให้กูผสมบ้างเหรอเพื่อนอ่ะเฮ้ยเพื่อนกูมันไม่มีหมูใหม่กันเลยอ่ะ คือ โอ้โหลูกไฟมาเลย ลูกไฟมาแต่ไกล ลูกไฟมาแต่ไกล ตอนนี้หมูทองก็น่าจะเหลือตัวละ100แล้วผมเห็นอยู่ไหนดูดิเนี่ยเพื่อนไม่มีหมูดีๆเลยว่ะ หมูแบบที่มันเป็นหมูแบบระดับสูงหน่อยอ่ะ เหลือ2แล้วครับโอ้โหเกม เลทโหดเกินไปไหมอย่างน้อยเอาหมู ฮะ อ๋อตกใจ ไม่ได้หมูดีๆเลยอ่ะท้อว่ะ25เลยนะเว้ย25ชุดเลยนะเว้ย เฮ้ยมันโหดไปหรือเปล่าวะ25ชุดเลยนะ ดูดิมันไม่ออกเลยว่ะ ผสมจนมือหงิกไปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมอะ <laughs> ชุดสุดท้ายครับผม ไป โอ้โห คิดแล้วท้อ คงรู้อยู่ว่าโชคชะตาเป็นอย่างไรโอ้โห3ดาวออกรัวๆนะฮะ ทั้งหมดวันนี้25ขวดครับเพื่อนๆก็ไม่ได้หมูอะไรเลยนะ หมู5ดาวแบบ สักตัวหนึ่งก็ไม่ได้25ขวดนะครับก็คลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ เชิญเพื่อนไปก็ใครที่ไม่ได้เล่นเกมนี้ก็สามารถกดลิงก์เชิญเพื่อนผมได้เลยนะ มันได้เข้าง่ายแล้วก็เกมหมูนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับก็มันจะมีอีกค่ายหนึ่งนะครับก็ มาเล่นค่ายนี้กันดีกว่านะเพื่อนๆสนุกดีนะครับมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.